สวัสดีครับวันนี้เรามาดูการสอบหยิบอุปกรณ์การแพทย์ของน้องรุ่นที่ 12 นะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมหน้าตาแต่ละคนจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ เราจะมาดูนะครับว่า3อันดับที่ได้คะแนนเต็มนะครับ ว่าจะมีใครบ้างนะครับ เอาดูหน้าตาแต่ละคนสิครับโอ้ตื่นเต้นนะครับ มาถึงอันดับที่3นะครับผมน้องปฏิมอเจอาบะนะครับผมหรือว่าโดเรมอนประจำรุ่นเขานะครับ นะฮะได้คะแนน 50 คะแนนเต็มเลยนะครับผมแต่ใช้เวลามากไปหน่อยนะครับ ใช้เวลาไป 3 กิโลเมตรต่อ 8 วันนะครับ มาถึงอันดับที่ 2 นะครับผมน้องอามิเนะนะครับผมจากนราธิวาสนะครับ ส่งเข้าประกวดนะครับ ก็ ทำข้อสอบไปได้ดีมากครับ วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมานะครับ ตื่นเต้นน่าดูนะครับผม แล้วก็อันดับที่ 1 ครับผมสาวสวยจากนครสวรรค์นะครับผม น้องแนนนะครับผม ก็ทำคะแนนได้ดีที่สุดแล้วก็ใช้เวลาได้ดีที่สุดนะครับผมทำเวลาได้เร็วมากนะครับหยิบอุปกรณ์ได้ถูกต้องนะครับ เอาสุดยอดไปเลยครับ